ศูนย์กระจายต้นพันธุ์โกโก้ชุมพร ประจำจังหวัดสุราษฎร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ ผู้จัดการจังหวัด ศูนย์กระจายต้นพันธุ์โกโก้สุราษฎร์นะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับ ผมวัชรินทร์สุดแก้วนะฮะศูนย์กระจายต้นพันธุ์ สุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในพื้นที่ ตำบลโมถ่ายฮะพื้นที่เขาลูกยางในอำเภอไชยาเนี่ยฮะ ครับ ทำเลที่เห็นด้านหลังเลยครับ
<laughs> คือ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอไชยา
ครับ
ถ้าพูดถึงไชยานี่นึกถึงอะไรฮะ
ไข่เค็ม
ไข่เค็มไชยา <laughs> แล้วก็สวนโมก
ใช่ครับ
ใกล้สวนโมกนะพี่คือวันนี้เนี่ยตลาดโกโก้เนี่ยมันคึกคักแล้ว คือหลายคนเวลาจะซื้อต้นพันธุ์จะข้ามไปซื้อจังหวัดชุมพร มันลำบาก ไม่ต้องไปที่ชุมพร ให้มาซื้อต้นโกโก้ถ้าเป็นในโซนสุราษฎร์
ครับ
ต้นพันธุ์โกโก้ของผมคือราคาเดียวต้นเท่าไหร่ครับพี่ดิน
ต้นละ50 บาทครับ
ซื้อที่ชุมพรกับซื้อที่สุราษฎร์ราคาเดียวกันเดี๋ยวบางคนบอกว่ากลัวจะไม่แท้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าอยู่สุราษฎร์ไม่ต้องขับไปชุมพรนะครับมาที่จุดนี้จุดเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี จุดรับซื้อตรงที่เป็นจุดรับซื้อของสุราษฎร์นะครับก็
อยู่
บริหารงานโดยพี่ดินเหมือนกัน
ที่นี่เลยฮะครับอยู่ที่เดียวกันครับ
อยู่ที่เดียวกันนะครับ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถ ซื้อต้นพันธุ์ตรงนี้ก็ได้
ครับ
มาขายผลผลิต
ผลผลิต
มาขายได้วันนี้เลยนะไม่ใช่แบบว่า
ได้เลยครับ ไม่ต้องรอฮะมีผลผลิตวันนี้เอามาได้เลยครับ
<laughs> ไม่ต้องรอ ผลผลิตมาปุ๊บซื้อเลยนะครับและขายในราคาเดียวที่ชุมพร
ครับ ครับ
ชุมพรซื้อ15ตรงนี้ก็ซื้อ
15 บาท
15นะครับ เกษตรกรไม่ต้องกังวลว่าโอ้พี่อยู่สุราษฎร์แล้วพี่จะไปขายยังไงพี่ไม่ต้องไปขายสุราษฎร์พี่มาขายตรงนี้
ครับ
อ่ะถ้าจะติดต่อพี่ดินต้องโทรเบอร์ไหน
ครับก็ถ้าจะให้ไปมีผลผลิตโกโก้อยู่แล้วก็จะให้ไปรับในสวนหรือว่าติดต่อเรื่องต้นพันธุ์ก็โทรมาที่ 0969874929 ครับ
ครับ
9
0969874929นะครับ
ครับผมครับ
ตรงนี้ผ่านไปผ่านมามันจะมีเสียงรถสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยู่ริมถนน
ครับอยู่ริมถนนทางขึ้น
นะ อยู่ริมถนนเลย
ตำบลโมถ่าย
ตำบลโมถ่ายนะ
ครับ
คือจากถนนเอเชีย41วิ่งตรงเข้ามาประมาณ5กิโล
ครับ5 กิโล
นะครับอยู่ริมถนนก็จะเป็นจุดรับซื้อคือ ในละแวกเนี้ยคือใกล้กับอำเภอไชยาเนี่ยก็จะมีอำเภอทัชนะ อำเภอพุนพิน
วิภาวดี
วิภาวดี
ท่าฉาง
ท่าฉางอันนี้คือโซนเนี้ย คิดว่าเราคลุม
ครับ
ทั้งหมดแล้วนะครับก็คือระยะห่างประมาณ50กิโล ถือว่า เป็นจุดรับซื้อหลักของผมนะครับของ วิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้ชุมพรแล้วก็ภายใต้แบรนด์โกโก้คือพีโก้นะอันนี้คือของผมกับพี่ดินนะครับเรา จังหวัดสุราษฎร์เราทำศูนย์กระจายต้นพันธุ์แบบนี้เพื่อ ให้เกษตรกรได้ประโยชน์อย่างแรกคือ1ต้นพันธุ์ที่ มีการรับรองสายพันธุ์
ครับ
คือพอธุรกิจโกโก้มันโตปัญหาที่มันมาพี่กูทำด้วย นะไอ้พวกเราเนี่ยผมกับพี่ดินเนี่ยร่วมใช้คำว่าร่วมรบกันมานะ
ครับ
ร่วมรบกันมายาวนานมากนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องการทำโกโก้คุณภาพ เราต้องมีการรับรองสายพันธุ์เพราะตอนนี้ก็คือโกโก้2 ปีเป็นลูกจริงแต่ถ้าคุณซื้อต้นพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพอะไรเกิดขึ้นพี่ ลูกเล็ก นะครับ
ลูกจะไม่มีคุณภาพ
ลูกไม่มีคุณภาพแล้วเมล็ดแห้งไม่มี
ครับ
หัวใจของโกโก้คือต้องมีเมล็ดแห้งนะคือคุณจะเอาต้นสวยไม่ได้นะครับคุณต้องเอา1ลูกใหญ่2มีเมล็ดแห้งให้คุณเพราะตัวสำคัญของโกโก้คือเมล็ดแห้งนะครับ
เมล็ด ครับ
ทั้งสดทั้งแห้งตรงนี้ซื้อหมด
ซื้อหมดครับ
นะครับไม่ต้องกังวลและไม่ต้องคิดเยอะตอนนี้คือ มันเริ่มมีจุดรับซื้อเหมือนกับไอ้ยางพาราเหมือนกับปาล์มน้ำมันแล้วนะครับ
ครับ ก็มีฮะมีกระจายเข้ามาเรื่อย
ตอนนี้ ใครปลูกก่อนก็ได้เปรียบ
ๆครับ
นะครับตอนนี้ อยู่ที่อำเภอไชยานะครับ ขึ้นมาทางแยกโมถ่ายนะครับก็ถ้าไม่รู้ว่า จะถ้าโทรหาพี่ดินไม่ติดโทรหาผมนะผมจะได้นัดแนะให้ตรงนี้เราจะมีจุดรับซื้อที่ชัดเจนนะครับคือเบอร์ของพี่คือ
0969874929 ครับ
0969874929 นะครับสำหรับพี่ดินนะของผมยังเป็นเบอร์เดิมนะ 0656655661 นะครับ อีกหนึ่งคำถาม ถ้าจะปลูก พี่ดินมี ทีมงานไปปลูกให้เขาไหม
ปัจจุบันนี้ก็แนะนำดีกว่า ถือว่าแนะนำดีกว่าเพราะว่าปลูกโกโก้มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายฮะ
แนะนำนะ ครับ ปลูกง่ายจริง
ครับ
ปลูกง่ายจริง
ไม่จำเป็นต้องใช้มืออาชีพอะไรเข้าไปปลูกฮะ
ครับ
ครับ
เป็นพืชที่ได้เปรียบนะพี่โกโก้เป็นพืชที่ปลูกแล้ว
ใช่ครับ
คือ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีพนะครับการดูแลก็จะง่ายกว่าปาล์มน้ำมันสักนิดหนึ่งคือ
ใช่ครับ ร่องยางร่องปาล์มปลูกได้หมดฮะ
ได้หมดนะครับ
ครับ
ร่องยางร่องปาล์มคือตอนนี้ เกษตรกรหลายคนเริ่มที่จะ เอาไปเป็นพืชแซมแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่ามันปลูกแล้วมันเก็บเกี่ยวได้ง่ายนะครับปาล์มใหญ่ๆ ต้นยางร่องใหญ่ๆปลูกได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะครับแล้วทำไมพี่ดินถึงตัดสินใจเป็นศูนย์กระจายต้นพันธุ์และรับซื้อของโกโก้อะไรที่พี่ดินคิดว่าเฮ้ยทำไมกูต้องเอามากูต้องเข้ามาร่วมเค้กก้อนนี้วะ
ครับ
โกโก้นี่มันคือเค้กนะพี่
ก็ ใช่ครับ
ครับ
ก็ จากแนวโน้มตลาดโลกฮะโกโก้มันเป็นพืชที่ขาดแคลนแน่ๆคนบริโภคก็เยอะ ตั้งแต่เด็กยันแก่ฮะ อยู่ในระบบการบริโภคของมนุษย์โลกทั้งหมดนะฮะ ก็ ทุกวันนี้ถ้ามันน้อยลงอ่ะมันต้องขาดแคลนเพราะฉะนั้น
ครับ
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือจาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาฮะตั้งแต่เด็กๆก็มีการปลูกแล้วก็มีการ ไม่มีรับซื้อ ปลูกกันก็ไม่มีที่รับซื้อเพราะฉะนั้นวันนี้มาทำเอง มีต้นพันธุ์ขายรับซื้อ
ครับ
ถึงที่มาที่นี่ถ้ามีลูกที่บ้านโทรมาตามไปเอาถึงบ้าน
ครับ
ครับ
คือ
ไม่ต้องกลัว
จากที่ปลูกแล้วไม่รู้จะขายตรงไหน
ใช่ครับ
ตอนนี้คือมายุคที่แบบมันแย่งกันซื้อ <laughs> แย่งกันซื้อนะครับคือ
แย่งกันซื้อครับ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายปีจริงๆนะครับคือเราเริ่มทำโกโก้กันตั้งแต่จริงๆเอาจริงจังปี60นะพี่
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือ67ก็คือ7ปี
ครับ
อีก 2-3 อาทิตย์ก็เป็น68แล้ว
68แล้ว
68แล้วนะครับ
ครับ
มันพิสูจน์มาตลอดว่าเฮ้ยปลูกโกโก้กันได้แล้ว
ใช่ ครับ
คือ ไม่ต้องสงสัย ไอ้ที่เราทำแล้วเราสำเร็จเพราะว่าเราไม่เคยสงสัยนะ
ครับ
แต่หลายคนนี่ยังจะปลูกดีไหม แล้วจะเหมาะไหมภาคใต้ ภาคใต้พี่ว่าเราต้องสอนคนใต้ปลูกต้นไม้ไหม
<laughs> เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่ดีที่สุดอยู่แล้วฮะ
ภาคใต้นี่ดีที่สุดนะพี่
ครับ
คือชุมพรสุราษฎร์ระนอง
ครับ
นครศรีธรรมราชกระบี่พังงาสตูล คือจริงๆแล้ว14 จังหวัดนี่มันเหมาะที่สุดนะถ้าเป็นพืชของโกโก้
ใช่
ตกกันตลอดนะครับฝนตกกัน ไม่ได้รอใครเลยนะครับคือตกกันเช้าเย็นตกกันเช้าเย็นตอนนี้เราทำ EP ก็กำลังจะตกอีกแล้ว
<laughs> พื้นที่ร้อนชื้น ครับกำลังอย่างนั้น
นะครับ พี่ลินว่า
คือ
คือพอเรามาตั้งจุดรับซื้อตรงนี้แล้วเนี่ยพี่ว่าเกษตรกรเขาจะกลัวอะไรอีก
ก็จริงๆไม่น่ากลัวอะไรแล้วฮะ ก็พิสูจน์ได้ฮะที่นี่บ้านเลยฮะบ้านผมครับ
ครับอันนี้คือบ้านของพี่ดินนะครับ
ผมกล้าฮะผมไม่ได้ไปไหนฮะ ถ้าผมมาหลอกเกษตรกรก็ตามมาฆ่าได้ถึงที่
ครับ ครับตอนนี้คือมันชัดเจนทุกอย่างนะครับสำหรับชุมพรเนี่ยผมเป็นคาเฟ่ที่ไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับผ่านอำเภอหลังสวน
<laughs> ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
คุณจะเห็นป้ายนะว่าเที่ยวสวนโกโก้แล้วเวลาไปที่วิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้จังหวัดชุมพรนะ พี่จะเห็นการแปรรูปทั้งหมด เห็นการทำเอาไปทำอะไรคือคนจะเห็นความชัดของโกโก้มากขึ้น
ครับ
ตอนนี้ปัญหาคือลูกโกโก้สดไม่มีเฉยๆ <laughs> ไม่มีเฉยๆนะครับ
ไม่มี ไม่มีก็เลยต้องมาส่งเสริมนี่แหละ
ใช่ครับอันนี้คือสาเหตุว่าเอ้ากลับมาส่งเสริมอีกแล้วอีกรอบนึง พี่รินคิดว่าปลูกโกโก้เนี่ยมันจะเหมือน พืชใบเขียวไหม เรารู้กันนะพืชใบเขียวเรารู้กัน
ก็ไม่ใช่ฮะเพราะว่าพืชใบเขียวมันลูกค้าเฉพาะกลุ่มฮะ
ครับ เฉพาะกลุ่ม
แต่อันนี้อ่ะตั้งแต่เด็กฮะยันเฒ่ายันแก่ก็ยังอยู่ในสายเลือดฮะทุกวันนี้ที่เรากินโอวัลตินโอวัลตินนะฮะ ทั้งหลายอ่ะ
อันนี้คือโกโก้เลย
ข้างในก็เป็นโกโก้นั่นแหละฮะครับมันก็คือ
ใช่ครับ
ก่อนขนาดนอนอยู่โรงพยาบาลยังกินโอวัลตินอ่ะ
ใช่
<laughs> เด็กๆเกิดออกมาก็ไม่รู้อะช็อกโกแลตเนี่ย
คือ ช็อกโกแลต
ใช่ฮะตั้งแต่เกิดยันแก่ฮะครับมัน ก็เลยไม่น่ากลัวครับ
แล้วตอนนี้เนี่ย พี่ว่าอะไรทำไมคนถึงแห่มาปลูกโกโก้ เมื่อกี้คือที่เราบอกว่ามันขาดแคลน
ครับ
และทำไมต้องมาปลูกที่ประเทศไทย อันนี้แบบทำไมประเทศอื่นต้องเยอะต้องแยะมันมีคนคิดลบพี่
ก็ ใช่ครับ ใช่ฮะ
เราตอบเขาหน่อยว่าเป็นยังไง
ก็ พื้นที่ที่มันปลูกได้มันเป็นร้อนชื้นก็อยู่ในระนาบเส้นศูนย์สูตร ตรงประเทศไทยนี่แหละครับ
ครับ
อย่างเนี้ยอินโดประเทศไทยก็ไทยภาคเหนือประมาณเนี้ยประมาณนี้อยู่ช่วงนี้แหละครับ
ครับ
ครับก็มีพื้นที่อยู่แค่นี้ฮะ ข้ามไปฝั่ง แอฟริกาก็มีอยู่ก็โซนนี้แหละครับ
โซนนี้เหมือนกัน
เหนือสุดใต้สุดก็ปลูกไม่ได้เหมือนเดิมครับ
อันเนี้ยก็คือเป็น
ครับ
ความรู้จากเกษตรกรตัวพ่อของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ศูนย์รับซื้อต้นพันธุ์นะศูนย์รับซื้อขายต้นพันธุ์ทั้งซื้อต้นพันธุ์ตรงนี้ก็ได้
ครับ
รับซื้อผลผลิตนะครับทั้งลูกสดและเมล็ดแห้งนะครับตรงนี้เรามีบริการให้ครบวงจร
ครับ ครับ
เกษตรกรที่คิดปลูกตอนนี้คือยังไงท่านก็ต้องปลูกนะครับตอน อยากให้เขาบอกว่ารู้งี้ กูปลูกก่อน
ก่อน
รู้งี้กูปลูกก่อนนะครับคือวันนี้ถามว่า ปลูกโกโก้ตอนนี้สำหรับพี่คิดว่ามันสายไปไหม
ไม่สายฮะ
ครับ
ไม่สายเลยฮะปลูกตอนนี้ก็ มีอย่างของผมเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วที่นี่ก็คือมีต้นพันธุ์แล้วก็รับซื้อผลผลิตทั้งหมด
ครับ
งั้นอนาคตที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะว่าไม่ชัดเจนหลายๆอย่างเนี่ยปลูกไปก็ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่50-50แต่ปัจจุบันนี้จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คือ 100% นะฮะ เกษตรกรปลูกไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
ราคาก็ขึ้นกับตลาด แต่ละเดือนแต่ละช่วงจังหวะ
ของเรา อันนั้นคือ
ครับ
ทั่วไปแต่ของกลุ่มเราอะพี่
ทั่วไปครับ ครับ
ของเรานะครับวิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้จังหวัดชุมพรราคาเสมอ
ครับ ครับ
พี่ไม่ต้องไปเสี่ยงว่าแดดออกฝนตกไม่สนใจ
ใช่ครับครับ
ผมประกันราคาให้ยาวๆไป10 ปี
ครับ
กิโลกรัมละ15
15 บาทของเราชัดเจน
เกษตรกร ต้นพันธุ์หนึ่งมีคุณภาพเรามีการรับรองจาก
ครับ
SS Asia นะครับ สถาบัน เกษตรเอเชียนะไม่ใช่ประเทศไทยนะพี่คือของเราทะลุออกไปเลย
ครับ ครับ
นะครับเอากฎหมายข้างนอกมาคุม
ครับ
กฎหมายไทยมันอาจจะเล็กไปนะพี่เอากฎหมายสากลมาคุม
ครับ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ้าเอากฎหมายไทยก็มีตังค์ก็คุยได้ นะครับวันนี้แต่ ถ้าเอากฎหมายเอเชียคือเราใช้คำว่ามาตรฐานเราใช้กฎหมายเอเชียมาคุมฉะนั้นในเรื่องของสายพันธุ์แม่นยำนะครับแล้วการรับซื้อผลผลิตแน่นอนชัวร์
ครับ แน่นอนชัวร์ครับ
นะครับ แล้วก็ยังมีสถาบันของคนไทยอีกตัวนึงก็คือสถาบันมูลนิธิรักดินรักน้ำคือ Earth Safe นะครับที่เขารองรับการซื้อผลผลิตเอาแค่2สถาบันนี้ก็
ครับ ครับ
พอแล้วนะครับส่วนวิสาหกิจโกโก้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้มั่นใจว่าบริหารงานโดยคนไทยนะ
ครับ
เราทำตรงนี้มายาวนานครับแล้วก็อยากให้เกษตรกรเนี่ย เลิกมีข้อสงสัย
ครับ มั่นใจได้ครับ
นะครับ มั่นใจได้ในการปลูกโกโก้ในรอบนี้นะครับเพราะโกโก้เนี่ยมันถึงรอบที่3ครั้งแรกปลูกปี 2525นะครับปิดจบตอนปี32
ครับ
ครั้งที่สอง มาเริ่มกันอีก ประมาณปี 2532 พายุเกเข้า
ครับ
ปิดจบตอนปี 40 พี่ <laughs> แล้วก็เงียบมา แล้วก็มาบูมมาอีกทีหนึ่งปี 59 นะครับก็คือจนปี 59 มาถึงตรงเนี้ยก็ถือว่า ครบแล้วครบองค์ประชุมแล้ว
ครับ
คือล้มลุกล้มลุกล้มลุกนะครับก็เรียกว่าถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าชายสามโบสถ์พี่
ครับ
บวชกันแล้ว3 รอบ นะครับรอบนี้ก็เป็นรอบที่ถือว่าปลูกโกโก้แล้วก็สบายใจนะครับ
รอบนี้ไม่พลาดแล้วฮะทางกระทรวงเกษตรก็ประกาศเป็นพืชตัวใหม่แล้ว
รอบนี้ไม่พลาดแล้ว กระทรวงเกษตรรับรองให้แล้วนะ
รับรองแล้วฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้สปก.นะโซนนี้ที่ดินสปก.ผมบรรยายให้กับสปก.ตั้งแต่วันที่
ครับ
12 11 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ที่ดินสปก.ทั่วประเทศพบกับผมอาจารย์ป๊อปโกโก้แน่นอนนะครับแต่ว่าสปก.เขตสุราษฎร์เดี๋ยวมีบรรยายวันไหนเดี๋ยวผมจะเชิญพี่ดินไปด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับเกษตรกรที่ใช้ที่ของสปก.อยู่
โอเค
นะครับสปก.1 คนได้50 ไร่ นะแล้วก็สปก.ภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยพี่ที่ผมทราบมาประมาณ4 ล้านไร่4 ล้านไร่ก็น่าจะปลูกกันพอสมควรนะครับ ต้นพันธุ์คุณภาพนะครับก็โทรมาหาพี่ดินได้อีกครั้งเบอร์ครั้งหนึ่ง
ครับ 0969874929 ครับ
086
096
096
987
987
4929
4929สำหรับ ศูนย์กระจายต้นพันธุ์โกโก้จังหวัดชุมพรถ้าซื้อกับพี่ดินของแท้ครับ
ครับ
และราคาเท่ากับจังหวัดชุมพรจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นศูนย์กระจายของผมจะราคาเท่ากันราคานี้เพราะไม่อยากให้เกษตรกรต้องวิ่งมาชุมพรนะครับราคาเดียวกันหมดรับซื้อราคาเดียว ที่เดียวนะครับแล้วก็มาขายมาซื้อตรงนี้ คุณก็จะได้ราคาที่ดีด้วยเราประกันราคาให้กับเกษตรกรที่กำลังกลัวว่า เดี๋ยวมันก็ลดราคาอีก อยากได้สัญญาออกสัญญาให้ครับนะครับผมกับพี่ดินจะรับรองให้
ได้ครับ ครับ
ในราคาเดียวกันทั่วประเทศทุก ศูนย์กระจายราคาเดียวกันไม่ต้องกังวลว่าไปซื้อที่ผมจะถูกกว่าพี่ดินไม่มีนะครับสบายใจได้นะครับและต้นพันธุ์ตอนนี้ก็กำลังฮิตก็ต้องจองนิดนึงนะครับ
ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับมันโตไม่ทันขายนะครับสุดท้ายฝากอะไรกับเพื่อนๆนิดนึงครับพี่ดินครับ
ครับ ครับก็ ขอฝากศูนย์กระจายต้นพันธุ์นะฮะแล้วก็รับซื้อผลผลิตโกโก้ เปิดใหม่สถานที่ใหม่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ พื้นที่ตำบลโมถ่ายอำเภอไชยานะครับ ก็ถ้ายังไงก็ติดต่อได้ 0969874929 ครับ
โอเคครับผม EP นี้ลากันไปก่อนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ